ห่วยมันผู้ใดนำมาหมานแต่พี่น้องว่างัวคือควายดอนนี่ครับ <laughs> เป็นผู้ใดนำมาหมานแต่หมานควายดอนแหม โอ้ยเหลียวเข้ามามาว่ามันงัวไว้ที่แรกว่ามันงัวนะครับพี่น้องเข้าที่แรกแล้วเหลียวมาแต่ว่าโอ้บัดได้แท้เข้ามาฮอดมันควายดอนเลย เออ มีควายดอนอยู่คอกหนึ่งพี่น้องเข้าสองคมหมดเลยอยู่เนี่ยเบิ่งเลยเพิ่นแต่ตัวน้อยๆก็ยังดอนแหม เออควายสองคมเลยเด้เนี่ย อันนี้มานี่มานี่เร็ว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 มานี่ เหลียวมาที่แล้ววันพ่นปวกพี่น้องเออ วันพ่นปวกแหมมันหลีอยู่นะครับโอ้ยอีนางหน่อยเด้อพี่น้องเฮา เทิงควายดอนได้ลูกดอนเทิงสองแม่นะครับผม นี่ตัวผู้หรือตัวแม่นี่ เฮ้ยมาพี่เร็วมาพี่ โอ้ตัวแม่หมดนะครับผมมาพี่มาพี่มาพี่เร็ว มาพี่มาพี่เขางามมา มาพี่มาพี่มาพี่ เขางามงามครับพี่น้อง ผมเหลียวมาผมว่ามันงัวแม่ที่แรก <laughs> เหลียวมาว่าเป็นงัวแม่แต่ว่า เอออันนี้เห็ดขี้ควายได้จะไปกินได้นี่ว่าได้ได้นี่ <laughs> เอองัวกินงัวก็เมาได้นี่ นี่อีหล่าอีหล่ามา ของผู้ใดผู้พี่น้องเฮาผมมาพ้อควายดอนอยู่ สองโคมนะครับผมคอกหนึ่งอยู่น้ำกันนะอีหล่ามาพี่มาลูกมามามาเร็วเร็วเร็ว ไปแก้มนะดอนมดนะครับพี่น้องเฮาแม่ดอนลูกดอนนะครับผมอันนี้สิเป็นแม่ใหญ่เพิ่นนะครับผม ถ้าผมเดาว่าผิดนี่คือแม่ใหญ่เพิ่นแล้วก็ลูกสาวใหญ่ แล้วก็มีลูกเพิ่นแล้วก็หลานเพิ่นนะครับผม อยู่แถวนี่พี่น้องเฮาแถวอำเภอบ้านฝางเด้อ บ่บอกดอกว่าอยู่บ้านใด อยู่บ้านฝางอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเฮาควายงาม หลาย มื้อวานนั่นก็ไปเล่นร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเฮาก็ไปพ้อควายงามอยู่สามคอกนะครับ โอ้ย พ้ออีกตัวหนึ่งพี่น้องเฮาบ่เป็นบ่เป็นสองคมเลยพี่น้องสองจุดห้าครับพุ่นล่ะบักพอพัน เออบักพอพันอยู่ไกลก็มีครับพี่น้องโอ้เบิ่งทางนี้ชัดบ่ เออคันคอกใดเพิ่นหมานควายดอนเพิ่นก็หมานเด้พี่น้องเฮาเพิ่นว่าควายดอนนี่ ผู้ใดมีควายดอนนี่เบาหวานก็บ่เป็นเด้พี่น้องเพิ่นว่า ผู้ใดมีควายดอนเลี้ยงเบาหวานก็บ่เป็นเดี๋ยวอีพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์ครับพี่น้องอันนี้เฮละเรื่องเล่าดีๆข้างทาง ทุกการเดินทางมีเรื่องราวให้จำเสมอครับพี่น้องเฮา ทุกการเดินทางมีเรื่องเล่าให้จำเสมอเด้อพี่น้องเบ้าก่อนคนค้นชีวิตมีควายงามๆให้เบิ่งคือเก่าครับผมเอา